เห็นพี่วิสุทธ์ไปวิ่งสมมติพี่วิสุทธ์ยังวิ่งได้10
อ่า
โลพี่วิสุทธ์ลองไปดูคนอายุ30อาจจะวิ่งไม่ได้เท่าพี่วิสุทธ์นะ
อ่า
แสดงว่าถ้าเอาคุณภาพไปวัดนี่
วัดไม่ได้
พี่วิสุทธ์ไม่ได้แข็งแรงเท่าคนอายุ30
ครับ
40นะ เขาบอกว่าให้พี่วิสุทธ์ลองไปวัดมวลกล้ามเนื้อดูเขาบอกคนแก่เขาบอกคนแก่เนี่ยมวลกล้ามเนื้อจะนั้น
อ๋อเหรออาจจะดีกว่าเหรอ
ผมเคยไปวัด ไม่ได้โม้นะ
นะฮะ
ผมไปวัดเสร็จเฮ้ยมวลกล้ามเนื้อผมทำไมดีกว่าเด็กกว่า แสดงว่าแสดงออกกำลังไปเดี๋ยวไปวัดไปลองวัดดู
เฮ้ยเดี๋ยวไปวัดหน่อยเดี๋ยวไปวัดหน่อย ไม่เคยวัดเดี๋ยวไปวัดหน่อยเออ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าคนที่ฟังอยู่ในหนึ่งอายุมากๆแล้วบอกว่าเฮ้ยเพิ่งไปตกใจว่าตัวเองอายุเท่านี้แล้วว่าถามตัวเราเองก่อนว่าไอ้ที่เราคิดว่าไอ้ตัวเราเนี่ยบางทีเราอายุ60เนี่ยความแข็งแรงของเรามันอาจจะยังอายุ40หรือ45อยู่ได้นะ หรือแม้กระทั่งว่าคนอะไรนะ บรรทัดฐานของคนในสังคมมักจะมองว่า60แก่แต่60นี่เราดันเป็นคนที่เท่าทันไปเรียนรู้เทคโนโลยีอะไรบางอย่างแล้วเราทำได้อะ
อืมอืมอืม ครับ
ทำได้มีความใกล้เคียงอะอย่างนี้เราวัดเราว่าเราแก่หรอผมว่าเราวัดไม่ได้เนี่ยเขาถึงบอกว่าโลกยุคใหม่เนี่ยมันเลยไม่ได้วัดกันที่ตรงนี้พี่ประสุทธิ์
อืม นะ